มาดูนามที่นับไม่ได้นะคะนามที่นับไม่ได้ภาษาอังกฤษว่าไงนะคะ อันอะไร
Un
อันอะไร
un un un
อันอะไรลูกอันอะไร
un unoun
Un un uncountable
unoun
พูดตามเลยค่ะ
uncountable
uncountable
Uncountable.
uncountable
นับได้หรือนับไม่ได้คะ
ไม่ได้ค่ะ
ตัวอย่างที่อาจารย์ยกมามีอะไรบ้าง sugar
Sugar.
Sugar.
rice
Rice.
Rice.
อะไรคะน้ำ
Water.
Water.
water หรือ water คะ
Water.
water นะคะ ออกเป็นตัวอะไร
ค่ะ ดอเด็ก
ดอเด็กนะ อันนี้ล่ะคะ
Daddy. Milk.
วันนี้เราจะให้เฮียป่วยเป็นคนออกเสียงคำว่า milk
ตายกูตาย กูดังแน่เลยครับ
milk อ่ะโอเค อ่ะสามสี่
อย่าหัวฟันออก
ว่าให้เพื่อนว่าให้เพื่อนอ่ะ
ว่าหนูก็เป็นอาจารย์
Milk.
ไม่ใช่ เอาใหม่ลูก milk
Milk.
very good accent นะคะ
เขาพี่เจริญไหมพี่ป่วย
นะ อ่ะอ่ะมีนค่ะมีน
เดี๋ยว
ทายสิ
Milk
เอาดีๆ milk
ความสามารถพิเศษ
เนื่องจากว่า M I มีตัวอะไรด้วย
L
L ด้วยนะ
L คือ
L
L คือ
อย่ากินคนเดียวหลายขนมกู
เราจะออกเป็น milk milk หรือเขือค่ะ